เขาอยากกลับมาหาคุณเหลือเกินในตอนนี้ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ใครที่อยากกลับมาหาคุณมากๆในตอนนี้นะคะ เขาคือใครนะคะ มีคนที่อยากกลับมาหาคุณเหลือเกินนะคะ ในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ แปดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน แล้วก็เหรียญพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา ธาตุไฟขึ้นมาสี่ใบเลยเนาะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจ มีเหตุผล มีบุคลิก มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ นิ่งๆเงียบๆ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดมาก แต่ดูมีอำนาจ มีบารมีมากๆนะคะ แก้ไขปัญหาเก่ง จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเก่งมากนะคะ หน้าที่การงานของคุณค่อนข้างจะมั่นคงมากๆ อาจจะทำงานเกี่ยวกับงานประจำนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่ที่ทำให้ชีวิตของคุณค่อนข้างมั่นคง งานหนัก งานเยอะ งานยุ่ง ภาระที่จะต้องรับผิดชอบก็เยอะมากๆ ชีวิตช่วงนี้เหมือนมีแต่งานกับงานตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แล้วก็อาจจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่อยากกลับมาหาคุณนะคะ ใครที่อยากกลับมาหาคุณ สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ The Moon พลังงานของคนราศีมีน เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลม ราศีมีน พลังงานของคนคนนี้แตกต่างจากคุณมากๆนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหวหวั่นไหวคิดมากนะคะ เก็บกดเก็บซ่อน อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณด้วยนะคะ เป็นคนที่ว้าวุ่นสับสนหวั่นไหว ตัดสินใจไม่ค่อยได้นะคะ มีความลังเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ มีความกลัว มีความประหม่า อยากได้บางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ ไม่กล้าที่จะลุยสักเท่าไหร่ มีความกลัวนั่นกลัวนี่นะคะ กลัวติดตรงนั้น กลัวติดตรงนี้ เหมือนกับชีวิตไม่ค่อยกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากกลับมาหาคุณนะคะ เพราะอะไรนะคะ เงียบหายห่างหายนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน อยู่ๆก็นิ่ง อยู่ๆก็เงียบนะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นฝ่ายที่เงียบหายไปก็ได้ แล้วก็มีความห่างไกลเกิดขึ้น The Tower นะคะ การจบสิ้นการแตกสลายนะคะ การทะเลาะนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว อยู่ๆก็ห่างเหินจากกันไป อยู่ๆก็ต้องได้ห่างไกลจากกันก็ได้นะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ อยากได้โอกาสจากคุณนะคะ อยากได้โอกาสอีกสักครั้งนะคะ เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะทำอย่างเต็มที่ เขาจะไม่สับสน เขาจะไม่ว้าวุ่น จะไม่ลังเลนะคะ แล้วก็ เขาจะไม่ปล่อยมือจากคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ คุณน่าจะรู้จักเขาแล้วเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าคุณเป็นคนโสดนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกันกับคุณก็ได้ เพราะพลังงานของคุณหน้าที่การงานค่อนข้างมาเต็มแล้วก็เหมือนกับว่าตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากๆ หากว่าคุณเป็นคนโสดช่วงนี้ชีวิตมีแค่งานกับงานนะคะ คนที่อยากกลับมาหาคุณก็อาจจะเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกันกับคุณ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นบริวาร หรือว่าอาจจะเป็นคนที่สนิทกันกับคุณ เป็นญาติพี่น้องกับคุณ ทำงานด้วยกันก็ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนมีความลังเล มีความหวั่นไหว อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีอิสระในชีวิตก็ได้นะคะ เงียบหายห่างหายนะคะ หรือว่าไปรับงานที่อื่นไม่ได้ติดต่อกัน หรือว่าอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ มุมมองคนละอย่างกันก็ได้นะคะ ห่างหายเงียบหายจากกันไปสักพัก แต่ว่าสิ่งที่ได้พบเจอ หรือว่าเส้นทางที่เลือกอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่เหมือนกับที่คิดไว้ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับอยากกลับมาหาคุณ อยากขอโอกาสจากคุณ อยากทำงานร่วมกันกับคุณอีกสักครั้งนั่นเองนะคะ แต่หากว่าคุณมีคนที่อยู่ในใจ มีคนที่รัก มีเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว เคยคบเคยคุยกับใคร แล้วก็มีการนิ่งเงียบ มีการห่างหาย คนที่คุณคบด้วยคุยด้วย ก่อนหน้านี้มีความไม่ชัดเจน มีความโลเลมีความกลัว กลัวที่จะชัดเจน กลัวที่จะเริ่มต้น หรือว่ากลัวที่จะขยับสถานะ หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหา มีประเด็นของตัวเองแล้วก็เก็บไว้ซ่อนไว้ไม่ได้บอก อาจจะรู้สึกถึงความไม่เข้ากัน รู้สึกของความไม่เท่าเทียม ไม่เหมาะสมกับคุณก็ได้ พลังงานของคุณก็คือเป็นคนที่เพอร์เฟกต์มากๆ เก่งแบบใครไม่กล้าจีบ ใครไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะว่าอาจจะมีสเปคค่อนข้างสูง หรือว่าเป็นคนที่เก่งแบบหาตัวจับยากตัวเขาเหมือนชีวิตค่อนข้างลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะ อยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัว รู้สึกว่าเขายังไม่เหมาะสม ไม่คู่ควรกับคุณ อยู่ๆก็เงียบไป อยู่ๆก็ห่างหายจากกันไป เลิกลาจากกันไป นิ่งเงียบจากกันไปแบบกระทันหัน แบบคุณก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะ คนคนนี้นี่เอง คนที่ห่างหายจากคุณไป คนที่เงียบหายจากคุณไป เขาคือคนที่อยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้ง หากว่าได้โอกาสในครั้งนี้เขาจะรักษาไว้ให้มั่น ทนุถนอมรักษาไว้อย่างดี จะไม่ปล่อยมือนะคะ จะรักให้เต็มที่ จะรักให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ